สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันพี่น้องคลิปนี้นี่โอ้ย พอดีขับรถผ่านมาพี่น้อง ผ่านมาเห็นข้าวงามไม่ได้พี่น้องโอ้ย ข้าวอะไรมันจะงามขนาดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยงามงามพี่น้อง อันนี้เป็นน่าจะเป็นข้าวเหนียวกข6พี่น้อง อุ้ยไม่ใช่นี่หว่า อันนี้ข้าวมะลินะพี่น้องนี่ โอ้ตอนแรกผมนึกว่าข้าวเหนียวกข6บ่แม่นพี่น้อง โอ้เบิ่งดีๆนี่มันเป็น ข้าวมะลิพี่น้อง โอ้ นี่ ข้าวมะลิ105ได้นี่พี่น้อง ป๊าดโธ่ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยนาดำพี่น้องนาดำ เป็นนาไฮ่บ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่า งามพี่น้องนี่เบิ่งระยะห่างมัน โอ้ แบบนี้ไม่ใส่ปุ๋ยก็ได้กินพี่น้องแบบนี้นี่ มันเป็นนาไฮ่เล็กๆนาไฮ่น้อยๆพี่น้องแต่ว่าก็คือว่าเขา เป็นนาดำเนาะนาดำมัน ปรับไอ้ระดับน้ำได้เนาะมันไอ้จำกัดน้ำได้ ว่าง่ายๆกับดินหน้ามันเสมอพี่น้อง ดินหน้ามันเสมอน้ำมันถึง โอ้ย โอ้งามอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย ข้าวนาดำ เบิ่งฮวงมัน ฮวงก็บ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องก็พอๆกับนาหว่านนั่นแหละ เพียงแต่ว่า มันเสมอพี่น้องมันเสมอแล้วก็ มันบ่ล่มพร้อมเด้นี่ มันบ่ล่มเพราะว่ามันมีไอ้ ความห่างอะเนาะช่องไฟช่องลมแม่นบ่ ลมอากาศมันก็ผ่านได้ เวลาฝนตกมามันก็ลงไปในวางอันนี้มันก็บ่ล่มเนาะ ตอนนี้น่าจะเป็นข้าวมะลิ105พี่น้อง เบิ่งฮวงเบิ่งเม็ดมันนี่ อันนี้นี่ทางนี้นี่ ทางนี้น่าจะเป็นข้าวเหนียวกข6คิดว่านะ อันนี้ข้าวเหนียวกข6อันนี้ต้นสูงพี่น้องเว้ย นี่เม็ดมันก็ต่างกันเนาะเม็ดมันสีดำๆ น่าจะรู้ว่าเป็นข้าวก่ำบ่นี่ โอ้บ่แม่นข้าวก่ำดอกข้าวเหนียวกข6อะไรพี่น้อง นี่ โอ้ย อยากได้แบบนี้เด้อเนาะ ถ้าทางบุรีรัมย์ได้แบบนี้เนี่ยโอ้สุดยอดเลย โอ้ยงามงามงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งทางนี้ ทางนี้ โอ้ย งามงามพี่น้องเอ้ย หม้องนี้ หม้องนี้เด้อซั่นน่ะ โอ้ เสมอกันปึ๊ดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย งามอีหลีพี่น้อง โอ้ เคยเห็นแต่ข้าวนาหว่านเนาะ บัดมาเห็นข้าวนาดำแล้ว โอ้ย ต่างกันแฮงอีหลีพี่น้อง นี่ หญ้าบ่มีเลยเนี่ย <laughs> สุดยอดอีหลีเนาะ นาดำนี่ ก็คือว่าละมันก็ นาดำมันก็แลกมาด้วยไอ้ต้นทุนพี่น้อง นาดำแลกมาด้วยต้นทุน ต้นทุนก็จะสูง มันเมื่อยอะไรพี่น้อง เพราะว่าก็คือว่าเราคือชาวนาเฮาบ่มีเทคโนโลยีพี่น้อง ไม่มีเทคโนโลยีไอ้เครื่องดำนาแม่นบ่ เฮาก็จ้างกันดำเอา แม่นบ่ ถ้าแม่นไอ้เฮ็ดกินกันเองนี่ ถ้าทำกินกันเองนี่ สักไร่สองไร่มันก็พอดำอยู่เด้พี่น้อง แต่ถ้าคนมีไอ้ 20-30 ไร่นี่ เฮ็ดนาดำนี่ ก็อาจจะเหนื่อยพี่น้อง อาจจะไม่คุ้ม แม่นบ่ เพราะว่ามันหลายอะเนาะ แล้วบวกกับไอ้ข้าวบ่เป็นราคาพร้อมพี่น้อง แม่นบ่ ข้าวไม่เป็นราคาแล้วมาดันมาทำเฮ็ดนาดำ จ้างคนดำอีก มันก็ยิ่งหนักเนาะ แต่ถ้าทำกินหรือว่าเฮ็ดคัดพันธุ์นะพี่น้อง คัดพันธุ์ข้าวนี่ นาดำมันสิดีพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็คัดพันธุ์ได้ง่าย ย่างก็ลงย่างได้นี่พี่น้อง ลงย่างตามวางตามอันนี้ บ่ต้องย้านมันข้าวมันล้ม ก็ โอ้ สุดยอดพี่น้อง โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยัง มาถ่ายข้าวงามให้ดู ผ่านมาเจอก็ โอ้ย โอ้ย งามงามพี่น้องเอ้ย เห็นข้าวนาดำแบบนี้ คิดเห็นสมัยตอนเด็กน้อยพี่น้อง แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ แถวบ้านผมบุรีรัมย์ก็บ่มีแล้วล่ะพี่น้อง บ่มีแล้วแหละ แทบสิบ่มี แต่อันนี้ผมมา อันนี้ทางมุกดาหารพี่น้อง มุกดาหารนี่ก็ยังมีอยู่นาดำ ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีสาระหยังมากมายดอก มาถ่ายข้าวงามให้เบิ่ง เห็นข้าวงามไม่ได้ <laughs> ต้องถ่ายให้พี่น้องดู โอเคครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ